สวัสดีครับ มาเจอกันเช่นเคยนะครับ กับบ่าวเจ๋งคนอุบลครับ ผมจะมาทดสอบธนูให้ฟังนะครับ ขนาดคันหนึ่งร้อยสามสิบเซนติเมตรครับ ขนาดใบสิบเอ็ดมิลครับผมครับ มาฟังดูครับทำส่งให้พี่น้องอำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานีครับผม ครับ ลัดมือ ครับทำนองเสียงก็จะดังประมาณนี้นะครับ คันร้อยสามสิบเซนติเมตร ตามคำน้องเขาขอมาครับผม บอกว่าอยากให้ได้เสียงจวดๆนิดนึงครับ แต่ไม่ทำนองไปทางเสียงแหลมนะครับ เสียง กลางๆไปหาเร็วดิดๆนะครับ ครับ สำหรับใครเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นผลกำลังใจให้บ่าวเจ๋งคนอุบลด้วยนะครับสำหรับคันนี้คันหนึ่งร้อยสามสิบเซนติเมตรครับ เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ